วัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับ Gentvgame นะเราอยู่กับเกม Yulgang ยุทธภพเลือดใหม่นะตอนนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีเนาะหรือสายเติมน้อยนะสำหรับอาวุธแบบหรือชุดที่แบบยังไม่เทพเท่าไหร่นะอันนี้ผมจะเป็นไกด์เบื้องต้นนะสายฟรีเนี่ยทำได้แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะมี trick สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเวลง่ายๆนะครับแล้วทำชุดให้มันได้ all stat เจ็ดนะว่าทำยังไงนะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำชุดบวกเจ็ดทั้งหมดนะครับเจ็ด เจ็ด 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 ดาบก็เจ็ดนะถ้าเพื่อนๆทำทั้งหกชิ้นนี้บวกเจ็ดได้เพื่อนๆจะได้เสริมสะท้อนตรงนี้นะฮะ แนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่เติมน้อยนะหรือว่าสายฟรีสามารถทำได้ย้ำเลยว่าทำได้แน่นอนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกทริคทั้งหมดเลยว่าทำยังไงถึงมันจะขึ้นถึงถึงเจ็ดนะโดยที่มีโอกาสเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เพื่อนๆสายฟรีทำได้นะมาเริ่มกันเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีเนาะ เพื่อนๆก็หาหิน off แบบว่าตอนแรกก็ใส่ชุดแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะกันป้องกันไปก่อนฟาร์มตุงม่อนเลเวลแปดสี่เพื่อนๆฟาร์มฟาร์มไปเก็บหินป้องกันวิชาสักสี่สิบ สี่สิบเพื่อนๆ off ใส่ชุดแปดสิบทั้งหมดให้มันติดสี่ก้อนพอติดสี่ก้อนนะเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆห้ามขาดเลยคือเพื่อนๆเนี่ยต้องมา login นะครับตรงนี้เนาะ login รายเดือนนะเพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลได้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 ให้เพื่อนๆพยายามเก็บ สองอันนี้นะฮะสมมุติว่าถ้าเป็นสายฟรีเนาะเนี่ยนี่เขาเรียกว่ายันข้ามเนาะยันข้ามอาวุธยันข้ามเกราะยันข้ามประดับนะผมจะมาแนะนำ trick อาวุธกับชุดเกราะนะว่าทำยังไงเนี่ยให้มันถึงเจ็ดได้ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่เลเวลแปดสิบนะฮะเพื่อนมาที่เสริมพลังเพื่อนๆเข้ามาที่ประดิษฐ์เพื่อนจะต้องยัด off ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆจะเล่นโจมกังฟูเพื่อนๆก็ยัดลงไปให้มันติดสี่ช่องนะครับพอติดสี่รูเสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาเสริมพลังต่ออันนี้เนี่ยผมมีทำกระบี่เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะอันนี้เอากระบี่ของผมเนี่ยบวกสามนะครับเพื่อนๆก็มาปุ๊บแล้วก็กดบวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะพอขึ้นสามปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆต้องใส่ยันข้ามเข้าไปนะฮะอันนี้คือยันข้ามเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องลุ้นดวงนะว่าจะติดไม่ติดปังเรียบร้อยนะครับขึ้นสี่นะสำหรับขึ้นสี่เนี่ยเพื่อนๆ ถามว่ามันไปต่อได้ไหมมันไปต่อได้นะเพื่อนๆก็มาที่นี่นะฮะ เพื่อนๆมาร้านค้าเหรียญ แล้วก็ ไอเทมนะครับไอเทมชุดป้องกันเนี่ยเพื่อนๆมีตังค์หน่อยนึงนะเพื่อนๆก็มาซื้อกันนี้นะนี่ บวกห้าไปหกนะฮะตรงนี้ ติดไว้นะพอเพื่อนๆบวกห้ามาได้เพื่อนๆก็จะกดไปทีก็ขึ้นหกได้เพื่อนๆขึ้นหกเสร็จปุ๊บเอาแล้วบวกเจ็ดเราจะทำยังไงวะพี่บวกเจ็ดกดแล้วแตกแหกตลอดเลยนะครับเพื่อนๆมาที่นี่นะมาที่ สงครามอาวุธนะอันนี้เป็นสงคราม วี ห้าทับห้านะเพื่อนๆพยายามเล่นอันเนี้ยเพื่อนๆเล่นรอบนึงมันจะได้หกสิบแต้มนะถ้าแพ้หรือว่าชนะผมไม่มั่นใจน่าจะแพ้แหละได้หกสิบแต้มแต่ถ้าชนะก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆพยายามลงอันนี้ไปเรื่อยๆนะพอลงไปเรื่อยปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้รางวัลตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถรับได้นะนี่ตรงนี้สอง สาม แล้วก็มารับอันนี้อีกนะฮะเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้พอเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับอ่า rank เนาะเหมือนเหมือนไต่ rank ขึ้นก็จะได้เป็นแบบฮีโร่ใต้ล่างเพื่อนๆก็กดรับไป พอกดรับไปเสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาที่ร้านค้าดุเดือดนะนี่ครับเพื่อนๆอันนี้เลยที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถบวก เจ็ดได้ทั้งตัวนะอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะหลังจากที่เพื่อนๆบวกหกตาม trick ที่ผมแนะนำมาเพื่อนๆจะได้อาวุธบวกเจ็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อแปดร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชุดป้องกันบวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆทำประดับนะครับก็จะได้บวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอเหรียญตรงนี้มันซื้ออะไรได้บ้างมันสามารถซื้อยันข้ามได้ด้วยนะข้ามแบบว่าอย่างที่ผมบอกหนึ่ง สอง สามสมมติเพื่อนขาดแคลนสายฟรีแล้วแบบมีเวลาหน่อยก็จะต้องมาลงอันนี้บ่อยๆนะฮะเพื่อนๆก็จะทำชุดออ stat เจ็ดได้แบบชิลๆนะก็จะพอแบบพอซัดพอเหวี่ยงกับคนอื่นได้นะโดยไม่ได้ใช้ทรัพยากรหรือต้นทุนเยอะนะเป็น trick แนะนำนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสายฟรีเนี่ยเล่นได้นะต้องบอกไว้ก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ